วิดีโอนี้สนับสนุนโดย Enhance Ceramic Pro เชียงใหม่ ฟิล์มลามิน่ากับ EVme สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ที่ปตท Station ชื่อสารพี2นะครับ แล้วก็เราจะ test Leapmotor B10 นะ ผมจะเช็คดูว่ามันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน อันนี้เป็น Top Spec นะครับ 67 กิโลวัตต์ hour rear wheel drive นะครับ แล้วก็ตอนนี้พอดีว่าเรากำลังไปแอวกับครอบครัวนะครับ ก็มันจะมีของอะไรนิดหน่อยนะไม่มีน้ำหนักนิดหน่อยนะมี Cybex Anoris T 2 นะครับ แล้วก็มี Isofix Base อยู่นี่นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็มีรถเข็นเด็กนะครับ อันนี้เป็น Cybex e-Priam นะ ก็น้ำหนักนี่มันอาจจะเป็นสัก 30 กิโลมั้ง คงไม่ได้อาจจะทำให้ใช้ไฟนิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะหรอกไม่ถึง 1 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับ แต่วันนี้นะ มันหนาวนิดหน่อยนะครับ ที่เชียงใหม่เนี่ย 16 องศา ปกติมันจะเป็นสัก 20 21 องศามั้งหรือว่าอย่างน้อยสัก 19นะก็เย็นนิดหน่อยนะครับ โอเค เราก็จะ reset เรามี72%แบตเตอรี่แต่คันนี้มันมี trip meter นะครับ โอเคเราก็คงจะ reset trip A มั้งเราก็ test ดูนะ โอเคตอนนี้เราก็เริ่ม test นะ94 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้นะครับ มันจะเป็น 90 GPS speed นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็เช็คด้วยนะว่าอุณหภูมิยางนี่มันก็24 องศาก็ดีนะครับแล้วดีนะมันโชว์อย่างนี้นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเป็นบอร์ได้ไงเพราะผมเคยชินใช้บอร์นะครับ แล้วก็ผมก็ชอบนะมันมี trip meter นะ รถจีนหลายคันมันไม่มี trip meter นะมันจะเป็นแบบว่าเฉลี่ยที่ผ่านมาแบบ 50 หรือว่า 100 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจุนิดหน่อยนะมันจะ cap ที่ 350 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรหรือว่า 35 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรนะครับส่วนใหญ่คุณก็คงไม่เจอแบบเยอะขนาดนั้นนะ นอกจากถ้าคุณขึ้นดอยอ่างขางหรือว่าดอยอินทนนท์มั้งแต่ว่าที่นี่มันก็ ไม่เป็นไรนะก็แปลกนะ มันก็ต้องมีอะไรนิดหน่อยนะครับกับรถจีนนะใช่ <laughs> แล้วก็ต้องพูดถึงตอนนี้นะครับเราใช้ auto steer นะขนาดเราขับช้านะแค่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันก็จะเห็นว่าพวงมาลัยมันจะขยับแบบซ้ายขวาซ้ายขวานิดหน่อยนะครับแล้วโดยเฉพาะตอนเราขับเร็วนะเดี๋ยวจะลองดูนะมันจะยึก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 ตลอดนะก็มันขับไม่ค่อย smooth นะถือว่าถนนมันตรงมากนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนี่ครับมันก็สบายดีนะ แต่ว่ามันจะเด้งนิดหน่อยนะ แล้วก็มันก็รู้สึก bloat นิดหน่อยนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่ารถคันนี้มันเขาแบบจูนให้มันสูงนิดหน่อยนะมันก็มีตั้ง 17เซนติเมตร ground clearance ก็เทียบกับ MGS 5 มีประมาณ 13เซนติเมตรคันนี้มันก็จะสูงกว่านิดหน่อย มันก็ต้องเด้งนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็สบายเลยนะถนนคอนกรีตอย่างนี้นะที่แถวเชียงใหม่นี่นะมันก็ รู้สึกแบบมันไม่ได้แข็งไปนะ ก็คงจะเหมาะสำหรับถนนที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็แต่ว่าคันนี้มันก็ยังเป็น rear wheel drive ก็ดีมันก็ไม่ได้แบบว่า จมูกมันจะยกหรือว่าลงอะไร dip เยอะไปถ้าเป็น front wheel drive เหมือน Jaecoo 5 นะครับ ก็ สบายนี่นะครับ โอเค ตอนพูดถึงเก็บเสียงด้วยนะ โอเค มันก็เก็บเสียงได้ดีนะครับ แต่ว่า อาจจะแบบมีเสียงลมอะไร wind noise อะไรนิดหน่อย ถ้าเราขับเร็วนะแล้วโดยเฉพาะถ้ามันมีลมเยอะข้างนอกนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ดีนะครับ ราคานี้นะ แล้วคันนี้มันก็เหมือนรถจีนหลายคันนะครับ เราจะต้องตั้งอุณหภูมิเนี่ย 26 องศานะให้มันพอดีพอดีในรถนะครับ ขนาดกลางวันนะแต่มันร้อนข้างนอกนะ เราก็ต้อง ตั้งประมาณ 25 26 ถ้าเราใช้ 21 องศานี่มันจะเย็นมากในรถนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่อาทิตย์นะเราจะยืม Tesla Model 3 กับ Model Y นะครับ ผมก็จะให้คุณดูนะว่าปกติกับรถคันอื่นน่าจะเป็นรถ Western นะ เราใช้ประมาณ 21 22 มันจะพอดีนะครับ แล้วก็นี่ก็แปลกนะว่าคันนี้นะ Leapmotor มันไม่มี โอ้ยโอเคAuto steer มันไม่ได้จะ smooth ทุกทีนะครับ <laughs> มันมีปัญหานิดหน่อยนะ แต่ว่าได้ดู โอเคนั่นนี่ auto steer ไม่ work นะครับ เพราะเรากำลังไปที่ overpass นะ แต่ว่า มันไม่มี recall นะครับ resume นะครับ มันจำไม่ได้นะ ผมก็ได้ถาม Leapmotor ที่เมืองไทยแล้วเขาก็บอกอธิบายว่า โอเคถ้าคุณจะ ขับ เร็วเท่าเดิมนะ คุณก็ต้องเร่งจนถึงมันไปถึงความเร็วเหมือน 94 ใช่ไหม แล้วก็ activate cruise control <laughs> ก็หามันจำไม่ได้เหรอ ทุกคันอื่นนะมันก็จะจำได้ว่าเราใช้ speed เท่าไหร่ แล้วก็ resume ได้นะครับ แล้วคราวนี้เราใช้ 154 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรนะครับ แล้วคันนี้มันก็ underreport ระยะทางนิดหน่อยนะครับ ที่จริงมันจะเป็นประมาณ 150 กิโลวัตต์ hour ต่อกิโลเมตรนะ ดีมากนะครับเฮ้ยมันจะหนาวข้างนอกนั่น 16 องศานะครับ โอเคนี้เราจะลอง 120 แล้วก็ขับคันนี้นะครับ เราจะต้องขับ 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่นี่นะครับ ให้มันเป็น 120 GPS speed นะครับ แล้วผมก็ได้เติมลม ให้มันพอดีนะครับกับอากาศที่นี่นะ ที่ทางเหนือหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเนี่ยจะให้ดูนะว่ามันก็ไม่โชว์สูงไปว่านี่มันไม่โชว์ความจริงนะครับ เพราะถ้าเราเริ่มขับอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี kinetic energy ในรถนะตอนเราขับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราขับไปแป๊บเดียวนะ จริงตอนนี้มันน่าจะเป็นแบบ 300 400 500 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรมั้งสักพักหนึ่งแล้วก็ตอนระยะทางมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็จะลดลงลดลงนะครับ แล้วตอนนี้เราขับเร็วขึ้นนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันจะเด้งนิดหน่อยนะเนี่ยแล้วใช่ครับ มันจะมีแบบ bump ที่มันจะบุ้งบุ้งอย่างนี้นิดหน่อยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะ ผมก็ว่ามันก็แบบใช้ได้นะครับ มันไม่ได้เด้งเหมือนDeepal S07 รุ่นเก่านะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงน้อยนะจากถนนนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ายางมันไม่ค่อยเสียงดังมั้ง แต่ว่าได้ยินเสียงลมนิดหน่อย แต่ก็ว่ามันก็ ถ้าเทียบกับคันอื่นที่มันราคาพอๆกัน มันก็จะพอๆกันนะครับ มันไม่ได้ลดแพงมาก ผมก็ว่ามันก็ใช้ได้นะครับ เอ้ยแต่ว่าที่นี่มันก็ smooth นะครับ มันมีบางที่นี่ที่มันจะแบบบิดบิดบิดพวงมาลัยตลอดนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้นี่มันก็ขับ smooth ดีนะครับ มันไม่ได้ทุกครั้งที่มัน แบบ ยึกยึกยึก คราวนี้เป็น 224 วัตต์เอากิโลเมตรนะครับ ก็ดีนะตอนแรกเราบอกว่าคันนี้มัน under report ว่านั้นมันไม่ใช่นะครับ อันนั้นเป็น Avatar นะที่ผม test ก่อนนี้นะโอเค สับสนนิดหน่อยนะ33.6 กิโลเมตร ก็คิดว่ามันเป็นระยะทางที่มันน่าจะเป็นกับคันอื่นเหมือนกันนะครับ แล้วคราวนี้ผมไม่มีโอกาส test Sunday Drive เนาะเพราะไปกับครอบครัวก็ถ้ามีโอกาสวัดระยะทางสัก 200 200 กิโลเมตรก็ ดีมั้ง ตอนนี้ผมก็เติมไฟนิดหน่อยนะครับ ใช้ charger ใหม่นะครับ อันนี้เป็น 180 กิโลวัตต์ แต่ว่า 300 แอมป์ limit นะครับ มันก็ยังดีกว่าอันเก่าตู้เก่านะครับ ที่เป็น 120 กิโลวัตต์แล้วก็ 200 แอมป์นะครับ แล้วก็มีเพียบเลยนะครับ Charging Hub EV Charging Hub ของ EV Station Plus นะครับ อันนี้มันก็เหมือน ไอออนติดอลมั้งที่นอร์เวย์ <laughs> แต่รถคันนี้นะครับมันก็ แปลกๆนิดหน่อยนะคือจอนี้นะมันก็โชว์ว่าเรามีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เหลืออีกกี่นาทีนะครับ แต่ไม่โชว์ว่าเราขับเอ้ยเราชาร์จเร็วแค่ไหนนะครับ จอนี้มันจะโชว์แค่แอมป์กับโวลต์นะ แต่ว่าไม่โชว์กิโลวัตต์นะครับ <laughs> แต่เราก็ต้องดูในแอปนะครับของ EV Station Plus นะ เรารับ 97 กิโลวัตต์นะครับ มันก็ยังดีกว่าตู้โน้นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่านั่นเป็น 200 แอมป์ limit ถ้าเป็น 200 แอมป์นี่เราก็จะได้ประมาณ88 กิโลวัตต์มั้ง แต่ว่ารถคันนี้นะมันดีอย่างหนึ่งคือโวลต์มันสูงนะ 440 บางคันนี่มันอาจจะเป็นสัก 350ถึง370 โวลต์นะครับ เราก็จะได้ประมาณ 75 กิโลวัตต์จาก 200 แอมป์นะ แต่อันนี้มันก็น่าจะเป็นสัก 88 กิโลวัตต์นะมั้ง ก็ดีนะครับ แล้วผมก็เคยคำนวณก่อนนะครับว่ารถคันนี้มันมีประมาณ 61 กิโลวัตต์ hour net capacity นะครับ แล้วเราก็ได้เกือบ 400 กิโลเมตร ผมก็ว่ามันก็ดีนะครับ ก็ถ้าเทียบกับคันอื่นนะ ถ้าเป็นแบบ Tesla โอเค Tesla มันใช้ไฟน้อยกว่านี้ แต่ว่ารถคันนี้มันก็สี่เหลี่ยมมันก็กว้างดีนะครับ มีที่ไว้ของเยอะนะครับ แล้วก็โอเค ผมไม่ได้ test กับ Jaecoo 5 นะ เพราะว่ามันไม่โชว์ trip meter อะไรเลยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเท่าไหร่หรือว่าเราคำนวณได้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเป๊ะนะครับ <laughs> แต่ว่าผมก็มีความรู้สึกว่าคันนี้มันก็ไม่กินไฟเยอะนะครับ แล้วก็วิ่งได้ไกลแล้วก็ชาร์จเร็วนะครับ ก็ผมก็ถือว่าคันนี้นะ Leapmotor B10 มันอาจจะเป็นรถที่มันดีสุดที่ราคาประมาณ 800,000 บาทนะครับที่เมืองไทยนะ ข้อเสียก็คือ ซอฟต์แวร์มันอาจจะต้อง tweak นิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะนะครับมันไม่ค่อยน่ารำคาญเหมือนรถจีนคันอื่นนะครับ ที่มันเสียงดังปิ้งป้องปิ้งป้องแล้วก็จะพยายามจะฆ่าผมอะไรนะครับกับ autosteer นะครับ <laughs> แต่ว่ามันก็อาจจะมีข้อเสียเกี่ยวกับ Import อะไรที่นี่ อันนี้ผมเพิ่งจะรู้นะครับมันเป็นอย่างนี้นะผมก็ไม่เข้าใจนะโอเค แต่ว่า ถ้าคุณ รับได้มั้งคันนี้มันก็คงจะดีมากนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ